ครับ สวัสดีครับ ผมนายแวนิมะสอพัฒนากรผู้ประสานงานประจำตำบลโลจุดครับ วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมหมู่บ้านน่าพัฒนาเกี่ยวกับ ครั้งนี้มีผลผู้คนรักกันครับ โดยจะมีผู้นำต้นแบบขอให้แนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายมัตตฮิดราเม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 บ้านรับพัฒนานะครับ ในส่วนของโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน แต่ว่า เป็น การที่ดีมากๆนะครับ ได้ ประโยชน์กับชุมชน
มีการปลูกผักอะไรบ้างครับ
ถึงว่า ก็ จากที่ว่าทยอยปลูกนะครับ เริ่มตั้งแต่
เริ่มตั้งแต่
ครับ กล้วย
มีการปลูกกล้วยครับ
ครับ ปลูกกล้วย
สองข้างทางครับ แล้วก็
ชะอม
ชะอมครับ
ครับ ทาง เนี่ยออกผลแล้วครับ
ครับ ขอทราบหน่อยครับในการบริหารจัดการของชุมชนครับลักษณะยังไงบ้างครับ
ครับ ของผมเนี่ยมีทีมงานทั้งหมด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน7ท่านนะครับ ส่วนรับผิดชอบสายตัว2จะเป็น1ท่านและก็สายเอก2ท่าน สายตัว4 2ท่าน สายตัว6 2ท่านนะครับ ในการจัดการบริหารจัดการของ การดูแล ผลผลิตหรือว่า วัชพืชนะครับ ก็แต่ละท่านที่รับผิดชอบโซนก็ ดูแลอยู่แล้วและก็ในส่วนของการพัฒนาจิตอาสาก็จะเน้น จุดที่ว่าการปลูกผัก ในทุกเส้น ของพื้นที่หมู่เก้านะครับ ชุมชนจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ที่ว่าดูแล เป็นส่วนนะครับไม่
เป็นสัดส่วนนะครับ
เป็นสัดส่วนของพื้นที่นะครับ